ซื้อหวยเงินไม่หายกลายเป็นเงินออมนะดิฉันว่ามันเป็นนโยบายที่โดนใจคนทั้งประเทศเช่นกัน พูดถึงนโยบายของพรรคก่อนนะซึ่งมันชัดเจนมากนะคะเหมือนทุกคนบอกว่าเอ๊ะ พรรคเพื่อไทย โครงการที่ชัดเจนที่สุดคืออะไร <coughs> ดิฉันตอบได้เลยว่า โครงการที่ทุกวันนี้ทุกท่านทุกคนในประเทศไทยนะคะใช้ก็คือโครงการ 30 บาทรักษาทุกโรคนะคะแต่ปัจจุบันนี้มันไม่ได้รักษาทุกโรคอย่างเดียวนะมารักษาทุกที่ด้วยนะคะท่านเจ็บไข้ได้ป่วยจังหวัดไหน ท่านก็สามารถ ไปรับการรักษาได้เลยนะคะ แล้วก็ เรื่องของไอ้ที่ดิฉันชอบมากที่สุดคือการ ซื้อหวยเงินไม่หายกลายเป็นออมทรัพย์เนี่ยค่ะคือหวยเกษียณนะคะซึ่งกฎหมายนี่มันชัดเจนมากคือออกมาแล้วรับรองแล้ว ถ้าเราได้รับเลือกตั้งได้เป็นรัฐฝ่ายรัฐบาลนะคะฝ่ายจัดตั้งรัฐบาลนะคะโครงการนี้เกิดขึ้นแน่นอนค่ะเพราะว่า เราเตรียมพร้อมที่จะให้ประชาชนคนไทยมีเงินออมกันทุกคนค่ะเพราะดิฉันเชื่อมั่นว่าคนไทยไม่ว่าทุกระดับ ซื้อหวยกันทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นการซื้อหวยเงินไม่หายกลายเป็นเงินออมนะดิฉันว่ามันเป็นนโยบายที่โดนใจคนทั้งประเทศเช่นกัน